เดี๋ยวเอิญกำลังจะไปส่งรถให้กับลูกค้านะครับที่รามอินทรานะครับก็จะเป็นคันที่แต่งเป็นชุด Wide Body Kit เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ American Style นะครับก็จะเป็นตัว สี่คูณสี่ เบาะคอนยักนะครับที่เอิญทำการรีวิวไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอิญก็จะทำการส่งมอบ รถ Everest คันนี้กับลูกค้านะครับที่ร้านกูชาชักคลองสามวานะครับก็อันนี้ก็จะเป็น โลโก้แบรนด์ร้านนะครับของลูกค้านะครับ กูคลองสามวานะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นหน้าร้านลูกค้านะครับเดี๋ยวนี้ก็จะส่งมอบรถให้กับลูกค้าถึงที่เลยนะครับว่าลูกค้าได้ทำการรอแล้วเดี๋ยวจะลองโทรหาลูกค้าดูนะครับว่า รถกำลังจะถึงแล้วนะครับอันนี้ก็ใกล้เลิกลูกค้าละ อ่าใกล้เลิกแล้วแล้วก็รถกำลังจะถึงมอบส่งมอบถึงมือลูกค้าเดี๋ยวจะลองโทรถามลูกค้าดูนะครับว่า ว่าเนี่ยมันเหลือเวลาอีกประมาณยี่สิบนาทีเดี๋ยวจะบอกแกล้งหลงอีกครึ่งชั่วโมงลูกค้าจะเหวี่ยงไหมครับเดี๋ยวลองดูนะครับ ผมจะถึงแล้วครับเดี๋ยวเลี้ยวขวาอีกนิดเดียวก็ถึงแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมารอที่หน้าร้านได้เลยครับจะได้เห็นตัวเป็นๆของรถวิ่งเข้าไปที่หน้าร้านเลยนะครับ ได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตขับรถก่อนแล้วกันครับพอดีมันเป็นไฟแดงละ ครับผมโอเคครับเจอกันครับ ครับสวัสดีครับครับผมครับ ก็ ก็ลูกค้าไม่ได้ว่าอะไรนะครับแต่ก็ ก็ไม่รู้จะให้เขาว่าไปทำไมนะครับก็เดี๋ยวเราจะเอารถไปส่งมอบลูกค้าถึงที่แล้วนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวจะมีการสัมภาษณ์เล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับบทสนทนานะครับว่าเราเจอกันยังไงนะครับแล้วก็เลือกทำไมถึงตัดสินใจเลือกเซลล์เอิร์นให้มาดูแลเกี่ยวกับการซื้อขายรถยนต์ในครั้งนี้นะครับก็เดี๋ยวเราก็ไปดูคลิปกันครับว่าบรรยากาศการส่งมอบจะเป็นยังไงเราไปชมกันเลยครับ ก็ทำการเอารถมาส่งมอบให้กับลูกค้านะครับร้านกูโรตีชาชักนะครับสาขาคลองสามวานะครับก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศของลูกค้ากันนะครับว่าเอิญทำการส่งมอบแล้ววันนี้ลูกค้าเห็นรถแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เอิญเอารถมาส่งแล้วครับพี่
ครับผม
เห็นรถแล้วยังครับ
โอ้หล่อมากเลย
เดินไปดูรถกันใกล้ๆดีกว่าครับ
ครับครับโอ้หล่อมากเลยครับ
อ่าก็ทำการตกแต่งหลายวันเลยของเรา
ครับ
นะครับก็อันนี้ก็เป็นรถตัวเป็นๆของพี่นะครับ
ครับ
เป็นไงครับล้อตรงปก
ตรงปก
อันนี้ล้อสวยครับล้อสวยจริง
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นยางตัวที่เรา คุยกันนะครับแล้วก็เป็นชุด wide body นะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นตัวก็เป็นอย่างที่เราคุยกันนะครับเป็นตัวคอนเซ็ปต์นะครับตัวทำที่เป็นตัวโคม smoke ต่อซีหน้าตาเย็นนะครับก็จะเป็นต่อไฟหรี่ไฟเลี้ยวนะครับตกแต่งทุกอย่างตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ
อ่า เชิญครับ นั่งนั่งนั่งนู้นก็ได้
ได้ครับ อันนี้เป็นบรรยากาศภายในร้านนะครับของลูกค้าเอิญนะครับก็จะขายเป็นเหมือนพวกขนมหวานนะครับชากาแฟนะครับที่เป็นแบรนด์ของกูโรตีชาชักนะครับก็ผมชิมแล้วครับร้านนี้อร่อยมากแล้วก็บรรยากาศของร้านเนี่ยผมบอกเลยว่าดีมากๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพี่ผู้หญิงนะครับเป็นแฟนของเจ้าของร้านนะครับพี่สวัสดีครับ อ่าอันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านนะครับก็จะมีที่นั่งเล่นต่างๆนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปคุยกับลูกค้าดีกว่าครับว่า วันนี้เจอเอิญแล้วนะครับเจอรถแล้วลูกค้ารู้สึกไงเดี๋ยวนั่งกันตรงไหนดีครับพี่
ตรงนี้ครับ
ได้เลยครับ
ครับ
โอเคเห็นโลโก้ด้วย โอเคครับ ก็ วันนี้เอิญก็เอา Ford Everest มาทำการส่งมอบนะครับ
ครับผม
โอเควันนี้เป็นไงครับเห็นรถของตัวเองครั้งแรก
เอ่อคือด้วยความที่เขาเรียกว่า วิธีการสั่งสมัยปัจจุบันนะ
ใช่ครับ
ผมผมไม่ได้ไปโชว์รูม
ไม่ได้ไปเลย
ไม่ได้ไปครับ
ไม่ได้ไปโชว์รูมผมเลยด้วยนะครับ
ทีนี้ เอ่อ ปัจจุบันน่ะลูกค้าเขาเรียกว่า มีมีตัวเลือกมีได้ได้เปรียบจาก ก่อนที่จะเลือกว่าใช้เซลล์คนไหนอะ
ครับมีตัวเลือกเยอะทางอินเทอร์เน็ตอ่า
ผม ผมดู YouTube ผมดู Facebook แล้วก็ผมคัดเลือกมาประมาณสิบกว่าคน
สิบกว่าคน
สิบกว่าคนครับ
โอ้โห
ทีนี้
ขนลุก
หนึ่งในนั้นก็มีคุณเอิญ
ครับผม
ทีนี้หลังจากที่ว่าคัดเลือกแล้วผมก็ ติดต่อ
ครับ
ติดต่อไปปรากฏว่า คุณเอิญ เป็นคนเดียวที่ว่าติดต่อแล้วก็รับทันที
อ๋อครับ
คือติดต่อง่ายครับติดต่อง่ายสะดวก
ครับผม
ครับ อันนั้นยังไม่ยังไม่ใช่คำตอบนะ
<laughs> ครับผม
ต่อไปอีกผมก็ดูว่า คือโจทย์ของผมก็คือต้องการ มีหนึ่งสองสาม ปรากฏว่าคุณเอิญสามารถทำให้ผมได้
อืมตาม choice ที่ลูกค้าตั้งไว้
ตาม choice ครับตาม choice อ่า
ครับผม
ซึ่งซึ่งคนอื่นๆยังยังไม่ได้จอบตอบโจทย์ผมก็เลือกคุณเอิญทีนี้เลือกแล้วไม่ผิดหวังครับ
อื
ไม่ผิดหวังครับ
มครับขอบคุณจริงๆนะครับ
ครับผมครับ
ก็ลูกค้าพยายามจะอธิบายว่าประมาณนี้นะครับก็คือ มีการซื้อขายแบบออนไลน์ลูกค้ามี choice ในการเลือกลูกค้าเนี่ยเป็นสิบราย
ใช่ใช่
นะครับแล้วก็มาคลิกที่เซลล์เอิร์นเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับมีการทักโต้ตอบแล้วก็ผมหาข้อมูลมาให้ลูกค้านะครับตรงจุดในสิ่งที่ลูกค้าเลือกนะครับ
ครับ
เพียงแค่จุดเล็กๆนิดเดียวครับลูกค้าก็เลยเลือกที่จะเป็นเซลล์เอิร์นแล้วก็ผมเนี่ยเดินทางเอา test drive มาหาลูกค้าถึงร้านเลย
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับแล้วก็พาลูกค้าเนี่ยแล้วก็พี่ภรรยาแฟนลูกค้าเนี่ยไปทำการ test drive ด้วยด้วยของจริงเลย
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
นะครับวันนั้นบรรยากาศ test drive รู้สึกว้าวไหมครับเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์รถของเรา
ว้าวเลยครับว้าวเลยครับ
ซื้อเลย
ซื้อเลยครับ
นะครับคือตัดสินใจว่าซื้อเลยนะครับไม่อะไรลังเลเลยก็ซื้อซื้อเลย
ซื้อเลย ครับผม
นะครับแล้วก็วันนี้ผมก็เอารถมาส่งมอบให้ก็เป็นไปตามที่เราคิดที่เราคุยกันไว้
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับการทำฟอนต์ตัวอักษรตัดพรมเบาะทุกอย่างเนี่ย
ครับ
ตรงตามที่ลูกค้าเซตนะครับแล้วก็คลิปที่เอิญอัดไว้ตอนต้นคลิปนะครับว่าทำไมทำไมฟอนต์ตัวอักษรต้องเป็นฟอนต์ตัวอักษรสีโอรสนะครับหรือเราเรียกว่าเป็นสีส้มด้านนะครับก็ร้านนี่ครับร้านกูโรตีชาชักนะครับสาขาคลองสามวานะครับก็จะมี
ใช่ครับ
ชาเด่นเนาะเขาเรียกว่าชาเด่นที่เป็นชาชักนะครับต้นตำรับชาเนี่ยมาจากจังหวัดอะไรนะครับ
ใช่ครับ ครับ คือ อ่า แบรนด์นี้มาจากสตูลครับ
มาจากจังหวัดสตูลโอ้ยเราไปเจอเป็นคนสตูลเหรอครับลูกค้า
เป็นคนสตูลครับ
อ๋อคือลูกค้าเป็นคนสตูลอยู่แล้วก็เลยเอาของดีเมืองสตูล
ใช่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 ครับ
มาขายที่คลองสามวา
ครับ
นะครับบรรยากาศของร้านก็ที่เอิญถ่ายรีวิวตอนเข้ามาเนี่ยบรรยากาศดีมากน่านั่งมากนะครับอันนี้เปิดทุกวันไหมครับ
ครับผมครับ เปิดทุกวันครับอ่าตั้งแต่สิบโมงถึงสี่ทุ่มครับ
เปิดทุกวัน โอ้โหมีเปิดทุกวันด้วยผมบอกเลยนะครับนี่ครับมีทีเด็ดของร้านมาแล้วนะครับอันนี้ก็มีเมนูมากมายเลยนะครับสำหรับตัวร้านกูโรตีชาชักนะครับ
อันนี้ชาชัก
ผมเนี่ย เคยมาลองชิมแล้วด้วยตัวเองตั้งแต่ขอบคุณมากครับตั้งแต่วันที่ทำการ
ครับอันนี้คือชาชักครับ
test ได้ละอันนี้ครับคือทีเด็ดตัวสีโอรสนะครับหรือสีอะคริลิกหรือสีเบาะคอนยักหรือสีตัวพรมเนี่ยที่เอิญพูดนักพูดหนาครับว่าคลิปนี้ทำไมต้องมีสีนี้อันนี้คือคำตอบครับนะครับและอันนี้ก็คือคำตอบที่ทำให้เอิญได้ลูกค้าท่านนี้มาเป็นลูกค้านะครับเพราะว่าเราทำการตอบโจทย์ลูกค้านะครับในสิ่งที่ลูกค้าต้องการนะครับอันนี้ก็คือความสำเร็จที่ผมไม่ได้มองข้ามนะครับแล้วก็ผมก็ได้ลูกค้านะครับแล้วผมก็ขอบคุณมากนะครับว่าจริงๆเนี่ยลูกค้าเป็นเหมือนสปอนเซอร์หลักเลยนะครับที่ทำให้ผมมีผลผลงานเนี่ยในการตกแต่งเจ้า
ใช่ครับ ครับผมครับ
Ford Everest หนึ่งห้าศูนย์นะครับตัว American Style ตัวนี้นะครับน้อยครั้งนะครับที่ผมจะเจอกลุ่มลูกค้าที่น่ารักแล้วก็กลุ่มลูกค้าที่ให้การสนับสนุนเกี่ยวกับการตกแต่งรถดีๆแล้วผมก็ได้มีรีวิวดีๆแบบนี้นะครับอันนี้ผมขอบคุณพี่มากนะครับ
ครับผมครับ
นะครับก็วันนี้ก็มีชาดีๆมากินนะครับแล้วก็มีลูกค้าดีๆมานั่งคุยกันนะครับว่าเดี๋ยวจะทำเอกสารเกี่ยวกับการส่งมอบนะครับแล้วเดี๋ยวก็จะมีภาพบรรยากาศภายในร้านให้ลูกค้าดูนะครับเผื่อลูกค้าเอิญเนี่ยอยู่แถวคลองสามวานะครับผมก็แนะนำยินดีเรียนเชิญเลยเปิดทุกวัน
เปิดทุกวันครับ
นะครับแล้วก็ราคาเนี่ยผมบอกเลยว่าราคาย่อมเยานะครับเดี๋ยวจะมีแนบภาพไฟล์นะครับเกี่ยวกับเมนูอาหารด้วยเผื่อท่านไหนดูคลิปอันอยู่แล้วอยู่แถวนี้จะวิ่งมาทานนะครับก็ยินดีต้อนรับทุกวัน
ครับผม
ตอนนี้เปิดประเทศก็สามารถนั่งทานในร้านได้นะครับก็มีมาตรการเกี่ยวกับการใส่แมสนะครับล้างเจลแอลกอฮอล์แล้วก็มีตรวจเช็คอุณหภูมิสำหรับร้านด้วยนะครับก็บอกเลยว่าปลอดภัยหายห่วงพนักงานทุกคนก็ใส่แมสนะครับป้องกันร้านอย่างดีนะครับอ๋ออันนี้ก็หายห่วง
ครับ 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 แล้วก็พนักงานในร้านก็ได้รับการฉีดวัคซีนสองเข็มทุกคนแล้ว
อ๋อรับวัคซีนครบทุกคนแล้วนะครับตามมาตรการของของกระทรวงเลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าปลอดภัยหายห่วงนะครับเมนูสะอาดนะครับแล้วก็
ครับ ครับ
เชิญครับอันนี้แนะนำเลยจริงๆนะครับว่าเชิญเลยเพราะว่าผมทานแล้วตั้งแต่วันที่มาเนี่ยอร่อยจริงนะครับผมเลยต้องสรรหาสีทุกอย่างเนี่ยให้ตรงตามเป้าตัวนี้เลยอันนี้ผมเน้นย้ำเลยนะครับก็โอเคนะครับ
ครับผม ครับ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะ
อ่าอันนี้เป็นเมนูพิเศษ
เมนูที่ว่าขายดีที่สุด อันนี้เขาเรียกว่าทิชชู่วิปครีมฝอยทองครับ
ทิชชู่วิปครีมฝอยทอง
ครับผม
ทิชชู่นี่คือตัวโรตีด้านล่างใช่ไหมครับ
ใช่ครับ จะเป็นแผ่นบางๆใช่ครับ
อันนี้ อันนี้เป็น signature ของร้านเลย
ใช่ครับ
ก็คือใครมาเนี่ยพลาดที่จะไม่สั่งเมนูนี้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ครับ
อ๋อเรียกอีกทีว่าทิชชู่
ทิชชู่วิปครีมฝอยทองครับ
อ๋อทิชชู่คือตัวล่างนะครับวิปครีมคืออันกลางแล้วอันบนคือฝอยทอง
ครับ ครับผม
เรียก step ตั้งแต่ล่างขึ้นบนเลยนะครับอ่าอันนี้ก็
ครับผม
ผมบอกได้เลยว่า เดี๋ยวต้องทานครับแต่ยังทานไม่ได้เพราะว่ายังใส่หน้ากากอยู่แล้วก็ต้องประคองทรงนิดนึงเพราะลูกค้าอยู่ด้วยนะครับก็อันนี้ก็เป็นคลิปบรรยากาศส่งมอบนะครับสำหรับความอบอุ่นนะครับที่เอิญให้กับลูกค้าของเอิญทุกท่านเป็นลูกค้าคนพิเศษนะครับแล้วก็บริการหลังการขายแน่นอนครับลูกค้าอยู่ไม่ไกลผมนะครับก็ผมแจ้งไว้ตั้งแต่ตอนที่จะจองรถกันแล้วว่าหลังการขายก็ติดต่อเอิญได้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็
ครับ ได้ครับ
สำคัญที่สุดก็คือบริการหลังการขายแหละครับเพราะว่าจริงๆตอนขั้นตอนการซื้อครับเซลล์กับลูกค้าเนี่ยจะได้เจอด้านดีเข้าหากันนะครับแต่บริการหลังการขายนี่สิครับมันมันมันซื้อเสร็จเด็ดขาดแล้วนะครับแต่ว่าเซลล์ท่านไหนล่ะครับที่จะอยู่ดูเรา
ครับผม ใช่ครับ
เซลล์ท่านไหนจะรับโทรศัพท์เรานะครับเซลล์ท่านไหนจะอยู่จริงใจกับเราเพราะว่าทุกอย่างมันได้ไปหมดแล้วนะครับแต่ผมอะรับปากกับลูกค้าแล้วก็พูดกับลูกค้าทาง channel แล้วว่าผมอยู่ตลอดนะครับมีอะไรก็กิ้งกังกันได้ตลอด
ครับ
อยู่ดูแลกันไปอีกหลายปีครับ
ครับผม
โอเคครับอย่างนั้นคลิปนี้นะครับอันนี้เมนูหลักแล้วมีเมนูอะไรอีกไหมครับหรือว่าทีเด็ดโชว์ตัวนี้เลย
อ่า โชว์ตัวนี้ครับ
โอเคครับอย่างนั้น ไม่รอช้าครับผมขออนุญาตทานของอร่อยการส่งมอบ
ก็ถือว่าทำก่อนแล้วกันนะครับ
Ford Everest ของเราเสร็จสมบูรณ์นะครับเอิญอยากจะขอให้ลูกค้าเนี่ยทำการประเมินเกี่ยวกับตัวเอิญนิดนึงว่าเป็นยังไงครับเอิญเจอเอิญออนไลน์มีการโต้ตอบกันแล้วก็วันนี้เห็นรถแล้วก็มีการส่งมอบรถจนถึงวันนี้ที่เรามีบรรยากาศ
ครับ
ความสุขเล็กๆน้อยๆที่เราได้เจอกันนะครับอยากจะให้คะแนนเกี่ยวกับ การบริการของเอิญนิดนึงครับ
ครับ คือทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมพูดกับคุณเอิญว่าต้องการยังไงอยากได้อะไร ทุกอย่างชัดเจนถูกต้องหมดเลยครับก็คือ หมายถึงว่าสิ่งที่ผมต้องการผมได้สมปรารถนาครับเพราะฉะนั้นคำจากคำจำกัดความของคุณเอิญก็คือ ไม่รู้จะพูดอะไรก็คือยกยกนี้ให้สองนิ้ว
อันนี้ก็จะเป็นเสียงจากลูกค้าอีกหนึ่งเสียงนะครับที่ให้คะแนนเกี่ยวกับการบริการของเอิญนะครับก็ลูกค้าสนใจนะครับก็อย่าลืมนะครับทักเอิญเข้ามาได้เลยนะครับเซลล์ไม่รำคาญครับเซลล์ตอบได้ทุกคำถามครับคลิปนี้เอิญจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับท้ายคลิปอย่าลืมชมภาพบรรยากาศสวยๆนะครับของร้าน ภูโรตีชาชักสาขาคลองสามวานะครับ
ครับ
ผมกับลูกค้าขอลาไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ โอเคครับสวัสดีครับพี่
ครับผม
โอเคไหมพี่ประมาณนี้
โอเคครับ
ดีเลยนะ
<laughs> ดีดีครับ
ผมว่าอบอุ่น
ซิโก้
รสชาตินะพี่จะเอาไป
ครับ
อ่าอันนี้เดี๋ยวพี่เซลล์แนะนำ